อาการปวดเนื้อปวดตัวเนี่ย หลายๆ คนเป็นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่ แขนขา อะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้จะมาแนะนำธุรกิจใหม่นะ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่วิธีการไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน ปกติเราก็จะให้คนเนี่ยเขามาค่อยๆ นวดนะ อันเนี้ยกายจิตเป็นสถานที่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะ เขาเรียกว่าเก้าอี้นวด แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยไม่เหมือนที่อื่นยังไง ปกติไอ้เก้าอี้นวดเราก็หยอดเงินเข้าไปแล้วก็นอนลงไปแล้วเขาก็นวดของเขาไปเองใช่ไหมล่ะ แต่ที่เนี่ยเขามีสองลักษณะ อันที่หนึ่งก็คืออย่างที่ว่านั่งบนเก้าอี้ แล้วก็หยอดเงินลงไป แล้วมันก็ทำการนวดของมันไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยมันมีอีกวิธีหนึ่ง นี่ไง เขาจะทำเป็นห้องเล็กๆ เนี่ยนะ ส่วนเก้าอี้นวดมันก็จะมีความร้อน ส่วนด้านบนน่ะที่เห็นเป็นแท่งๆ อ่ะ ก็จะเป็นสายออกซิเจน เขาจะพ่นออกซิเจนประมาณ 90% นะ พ่นใส่เข้าที่หน้านั่นแหละ มันก็จะทำให้เราหายใจคล่องขึ้น ก็คือหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปแบบเต็มๆ มันก็ช่วยผ่อนคลายได้นะ และไอ้เครื่องเนี่ยมันก็นวดของมันไป งานเนี้ยเป็นห้องส่วนตัว แต่ไม่ถึงกับลับอะนะ เขาจะกั้นเป็นล็อกๆ ให้เราเลย แล้วก็ขึ้นไปนอนนวดตามปกตินี่แหละ ไอ้ลูกข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีร้อนมีเย็นๆ อะไรของมันนี่แหละ มันก็ทำไปตามเรื่องของมัน แต่มันก็คงจะช่วยผ่อนคลายได้อะนะ เราก็เล็งอยู่นาน มันเป็นห้อง VIP หรือจะเป็นแบบนวดปกติ ราคามันก็ต่างกันอยู่นะ สรุปนวดที่ปกตินี่แหละ ก็นวดไปประมาณ 100 บาท ถ้าเป็นการโอนเงินเนี่ย มันจะได้ 1 ชั่วโมงกว่าๆ เลย ก็ประมาณ 70 นาทีแหละ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราหยอดเป็นเงินสดเนี่ย มันจะได้แค่ 50 นาทีนะ ดังนั้นแนะนำให้โอนเงิน ส่วนแบบ VIP อ่ะ 100 บาทเนี่ยจะได้ประมาณ 25 นาทีเอง เราก็เลยไม่เลือกแบบนั้น เพราะว่ามันใช้เงินอโขอยู่นะ งานเนี้ยก็นวดตามปกตินั่นแหละ แต่ต้องมีสักครั้งนึงนั่นแหละ ไปนอนสูดออกซิเจนสดๆ แบบนั้นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ ไอ้เราก็อยากจะลองดูเหมือนกัน แต่วันเนี้ยฝนตก อัดน้อยก็นวดแบบนี้ไปก่อนนะ ข้อดีของร้านนี้ก็คือเขามีคนเช็ดเบาะให้ด้วยนะ ละออฟาร์ม